เหรียญ อาจารย์นกวัดเขาบังเหยนะครับเหรียญ ประสบการณ์นะครับเป็นพระที่พระใหม่นะครับเป็นพระใหม่ อาจารย์นกนะครับเป็น ลูกศิษย์หลวงปู่แหวนนะครับเป็นบวชเนนนะบวชเนนตั้งแต่เป็นเนนอยู่กับหลวงปู่แหวนมานะครับ แล้วก็คงจะได้วิชาจากหลวงปู่มาด้วยนะครับ วัตถุมงคลนะครับของอาจารย์นกเนี่ยจะมีประสบการณ์ทางด้าน เน้นทางด้านคงกระพัน นะแคล้วคลาดนะครับ มหาอุดนะนี่ประสบการณ์เยอะเหนียวสายเหนียวเนี่ยบ่อยมากนะครับมีประสบการณ์บ่อยมาก สำหรับนะครับ ยันที่ อาจารย์นกนะครับเอามาใช้นะครับที่เหรียญเนี่ย แต่ละรุ่นเนี่ยจะเป็นยันของ เขาเรียกว่าอักขระของพิสดารนะครับ ตัวยันของพิสดารเนี่ย มีที่วัดเขาบังเหยที่เดียวในโลกนะฮะเป็น อักขระเหล่านี้นะครับเป็นของสูงนะครับฟังมาว่าแม้แต่อักขระตัวเดียวโดดๆนะฮะ อยู่ในเหรียญเนี่ยตัวเดียวเนี่ยไม่ผ่านการปลุกเสกก็มีพุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นอักขระ ขอมพิสดารนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ แจกกฐินนะครับแจกกฐินปี62นะครับ เหรียญแจกกฐินปี62จะมี2พิมพ์นะครับมีมังกรกับหงส์นะครับ เป็นเหรียญสร้างถวายนะครับ แจกกฐิน เหรียญออกแบบได้สวยงามนะพุทธคุณพุทธศิลป์สวยงามนะ เป็นมังกร เอาเป็นพญานาคนะครับ เป็นพญานาคกับเป็นมังกรนะครับ มีทั้งหมด8เหรียญนะครับคัดสวยๆ8เหรียญ ทองแดงผิวไฟนะครับตอนออกมาทีแรกเนี่ยแรงมากนะครับพระ ตอนนี้ก็เป็นช่วงนาทีทองนะของคน พอเก็บได้เนี่ยต้องรีบเก็บนะครับพระกำลังราคากำลังน่าเก็บนะในมังกร พระวัตถุมงคลของอาจารย์นกเนี่ยมีประสบการณ์เรื่อยๆนะลูกศิษย์ก็มากขึ้นตลอดนะครับ แล้วพระของอาจารย์เนี่ยจะไม่มีการขายนะจะไม่มีการจำหน่ายการขายนะครับเขาจะทำแจกฟรีเท่านั้นนะครับ เป็นพระที่น่า เลื่อมใสอย่างยิ่งนะครับ เนี่ยมีอยู่8เหรียญนะครับเอาเหรียญละ400บาทรวมส่งนะครับเหรียญละ400บาทรวมส่ง ถ้าปลายทางเนี่ยขอบวก50บาทนะครับมีอยู่8เหรียญ สวยๆทุกเหรียญนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ทักไลน์ ID ไลน์นะครับ ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ ทรัพย์พ่วงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ